Audio Jungle.
Maqui X ที่มีส่วนประกอบสำคัญคือมากิเบอร์รี่และยูบิควินอล ปลอดภัยไม่ผสมน้ำตาลและแป้ง
Audio Jungle.
มีสารสกัดจากธรรมชาติกว่า สิบสี่ ชนิด ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย รักษาสายตา ช่วยชะลอวัย
Audio
มากิเบอร์รี่ ผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในโลก ช่วยเผาผลาญอาหาร เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิว ยูบิควินอลเป็นรูป reduced form ที่มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ในรูปแบบทั่วไป และยังช่วยเพิ่มระดับโคเอนไซม์ คิว เท็น ของร่างกาย รวมไปถึงการหล่อเลี้ยงหัวใจและสมอง สารสกัดแครนเบอรี่ สนับสนุนระบบทางเดินปัสสาวะ
Audio Jungle.
สารสกัดบิลเบอรี่และบลูเบอรี่ ช่วยเรื่องสายตาและช่วยฟอกเลือดให้สะอาด สารสกัดราสเบอรี่ ช่วยลดน้ำหนักและลดริ้วรอยต่างๆ สารสกัดโกจิเบอรี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ไลโคปีนจากมะเขือเทศ ช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ ไม่ให้ถูกทำลาย ช่วยปกป้องผิวพรรณและบำรุงต่อมลูกหมาก สารสกัดว่านหางจระเข้ ป้องกันการติดเชื้อจากไวรัส และช่วยในการควบคุมน้ำหนัก สารสกัด apple cider อุดมด้วยกรด acetic acid ที่ช่วยลดการเกิดเชื้อรา ต้นเหตุของอาการเจ็บป่วยต่างๆ และต่อสู้กับอาการเบาหวานได้อย่างดีเยี่ยม สารสกัดจากผลทับทิม เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว ผิวเต่งตึง กระชับ และกระจ่างใส สารสกัดลูทีนจากดอกดาวเรือง เป็นสารอาหารปกป้องดวงตา ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดความเสื่อมของดวงตา สารสกัดจากมัลเบอรี่ ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และป้องกันริ้วรอยก่อนวัย สารสกัดจากชาเขียว บำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียน ควบคุมระดับน้ำตาล ป้องกันการเกิดโรคพาร์กินสันและโรคความจำเสื่อม สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยเรื่องการชะลอวัย และลดอาการบวมน้ำ alpha lipoic acid ช่วยในการทำงานของสารต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการทำงานของเซลล์ และป้องกันการรับพิษสู่ตับ โครเมียมพิโคลิเนต ช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญไขมัน Maqui X จะช่วยเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างแข็งแรง รวมถึงการเพิ่มระบบเผาผลาญอาหาร และส่งผลให้น้ำหนักลดลงได้อีกด้วย เพื่อคืนความอ่อนเยาว์และสุขภาพที่ดีให้กับคุณ เริ่มต้นวันนี้ด้วย Maqui X